ครับวันนี้มาพบกับพี่ตุลย์ Tulthechannel ค่ะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการประกอบ Beyblade และ test Beyblade ด้วยนะคะ วันนี้ผมนะคะจะมารีวิวเบเบด Big Bang Pegasus ครับ ขั้นตอนแรกเอาอันนี้มาก่อนนะครับ เอานี้กับอันนี้นะครับมาประกอบกัน ให้เป็นแบบนี้ครับ แล้วก็เอาอันนี้มาใส่ตรงนี้ แล้วก็เอาอันนี้นะครับ มาใส่ อันนี้คือฐานด้านล่างนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ อ่ะอ่ะแต่ยังไม่เสร็จนะครับ ลืมตัวนี้ ตอนนี้เราจะมาประลองเบเบดกันนะครับ เบเบดตัวแรกที่เราแข่งคือตัวนี้ครับ เราเริ่มตัวนี้เรียบร้อยแล้วครับ ออกพร้อมกันครับ ต่อไปผมจะ test กับเบเบดเดทเคว เรียบร้อยแล้วครับ เบเบดบิ๊กแบงเปกาซัสผลักเบเบดเดทเควสเปกาซัสออก อันต่อไปอันสุดท้ายที่เราจะ test คืออันนี้นะครับดูท่าเบเบดบิ๊กแบงเปกาซัสจะชนะนะครับ เบเบดบิ๊กบิ๊กแบงเปกาซัสวันนี้หมดเวลาก่อนนะคะ ฝากติดตามช่องพี่ตุลย์ เดอะแชนแนลนะคะ และรอดูคลิปหน้าด้วยค่ะ บ๊ายบาย